สวัสดีค่ะ หน่อยนิสสันจัดโปรวันนี้หน่อยอ่ะจะมาแนะนำนะคะเป็นนาวาร่ารุ่นใหม่เลยค่ะนะคะนาวาร่ารุ่นใหม่เนี่ยจะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ นาวาร่ารุ่นนี้จะเป็นไฟสี่ดวงนี้จะเป็น แอล อี ดี นะคะเนี่ยค่ะ เป็น แอล อี ดี นะคะสี่ดวง นะคะ ส่วนหน้ากระจังหน้านะคะเราจะพิมพ์คำว่านาวาร่าเนี่ยค่ะ ส่วนหน้ากระจังตัวนี้นะคะจะรับกับโครเมียมค่ะของนิสสันนะคะ ด้านล่าง การกระแทกตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นสีดำเพิ่มความดุดันให้กับรุ่น Black Edition นะคะ เนี่ยค่ะ ราคารุ่นนี้นะคะไม่แพงค่ะ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน นะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เรามีลายด้านบนให้ด้วยนะคะ ปกติด้านบนเนี่ย ของนิสสันเนี่ยจะไม่มีสติกเกอร์ลายแบบนี้นะคะรุ่นนี้ Black Edition เขาจัดมาให้ค่ะเนี่ยค่ะสวยงามค่ะ ดูแข็งแรงนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้าง เพิ่มซุ้มล้อขึ้นมานะคะซุ้มล้อแบบนี้จะให้ความดุดันและดูสวยงามค่ะ ดูแข็งแรงขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ขนาดล้อแม็กด้วยนะคะ เนี่ยค่ะล้อแม็ก ล้อแม็กเป็นสีดำนะคะ สีดำแบบนี้สำหรับลุยโดยเฉพาะเลยค่ะ และแข็งแรงด้วยนะคะเวลาตกหลุมเนี่ย จะไม่ดุ้งง่ายเนื่องจากว่าล้อแม็กของเราเป็นล้อแม็กของโรงงานโดยเฉพาะเลยแล้วก็มีโลโก้ของนิสสันให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ข้างในนะคะจะกุล้อให้เรียบร้อยเลยค่ะเนี่ยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ สำหรับไฟเลี้ยวนะคะไฟเลี้ยวของเราจะเป็น แอล อี ดี ค่ะ เนี่ยค่ะเป็น แอล อี ดี นะคะ และกล้องด้วยค่ะ พร้อมกับติดตั้งบันไดข้างมาให้เลยนะคะ บันไดข้างอันนี้ติดตั้งโดยโรงงานนะคะ แข็งแรงแน่นอนเลยค่ะเดี๋ยวหน่อยลองขึ้นให้ดูยังได้เลยค่ะลองดูนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหน่อยขึ้นเหยียบให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ แข็งแรง ค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนด้านข้างก็จะพิมพ์ลายเหมือนกันค่ะ ลายรุ่นนี้เป็นของ Black Edition โดยเฉพาะนะคะ เนี่ยค่ะ เราใส่สติกเกอร์คำว่า Black Edition ไว้ด้านข้างเลยเลยค่ะ นี่ค่ะสติกเกอร์รุ่นใหม่เลยนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของเราจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เวลาขับกลางคืนนะคะจะมองเห็นชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะคะเนี่ยค่ะ รุ่นนี้จะติดตั้งกันชนท้ายให้เป็นสีดำ และปกติตรงนี้จะเป็นสีเงินใช่ไหมคะแต่รุ่นนี้พ่นเป็นสีดำให้เลยค่ะ เพื่อความดุดันดูแข็งแรงตอกย้ำว่ารุ่นนี้แข็งแรงนะคะและพิมพ์ลายด้วยนาวาร่าเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุดเลยนะคะ ส่วนกล้องอยู่ด้านนี้นะคะ กล้องอยู่ด้านนี้นะคะ พร้อมกับมีกุญแจสำหรับล็อกได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะติดตั้งตัวหลังคาด้านบนนะคะ เดี๋ยวหน่อยอ่ะจะพาไปดูภายในกันค่ะว่าภายในเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะคะเชิญเลยค่ะ ค่ะเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในรุ่นนี้จะเป็นออโต้นะคะเจ็ด speed ค่ะ ออโต้เจ็ด speed มาพร้อมกับแอร์ออโต้เช่นเดียวกันค่ะแยกซ้ายขวานะคะส่วนตรงนี้จะเป็นจอขนาด ขนาดนี้เลยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ มือจับอะค่ะ อันนี้จะจับกระชับนะคะเวลาขับอะก็จะขับง่ายค่ะ control push control อะไรพวกนี้มีครบค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้า เบาะผ้ารุ่นนี้ไม่เก็บฝุ่นค่ะ รุ่นนี้ไม่เก็บฝุ่นนะคะ ค่ะด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเนี่ยเราเปลี่ยนไปค่ะ จะเพิ่มอเนกประสงค์เพิ่มขึ้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ด้านท้ายบรรทุกมาเต็มแล้วค่ะแต่ด้านในนี้ไม่มีคนนั่งนะคะและอยากจะบรรทุกทีวีขนาดหกสิบห้านิ้วค่ะบรรทุกได้สบายเลยค่ะเดี๋ยวหน่อยทำให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะแบบเนี้ยแล้วขอเขาเกี่ยวด้านบนได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ความสูงเนี่ยสามารถใส่ทีวีได้เลยค่ะหรือจะใส่สิ่งของอย่างอื่นก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเนี่ยค่ะ แล้วส่วนเราจะเก็บของอะไรเพิ่มเติมก็เก็บได้ค่ะอันนี้จะเป็นแม่แรงนะคะ เครื่องมือจะอยู่ด้านนี้นะคะเนี่ยค่ะ สามารถเก็บได้นะคะส่วนแอร์หลังนะคะ แอร์หลังเราแยกซ้ายขวาค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะรุ่นนี้ เดี๋ยวหน่อยย้ำราคาอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสี่ประตูออโต้นะคะรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะถ้าสนใจเนี่ยติดต่อหน่อยมาได้เลยค่ะหน่อยนิสสันจัดโปรยินดีให้โปรดีๆสำหรับลูกค้าเลยนะคะทักไลน์มาค่ะหรือจะโทรหาหน่อยก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง ห้า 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 สี่ เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า สี่ ค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าหน่อยจะมาจัดโปรอะไรติดตามหน่อยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ